ปากไม่มีหูรูดกูเห็นพยากรณ์แบบนี้มาหลายครั้งแล้วแต่กูก็เห็นมีพวกติ่งปัญญาอ่อนนี่แหละแม่นจนขนลุกแม่นมากเขาแม่นจริงนะพยากรณ์อะไรก็เกิดขึ้นจริงกระซิบเก่งเหลือเกิน เขาไม่กระซิบบอกมึงบ้างเหรอว่า มารยาทนะจ๊ะลูกจ๋า ถ้าแน่จริงมึงระบุวันสิ ระบุวันเดือนปีคืนเลยเนี่ยมึงระบุว่า2 วันกูไม่เห็นมีหาในวันที่3อะเนี่ย เวลานักข่าวมาจ่อปากพูดเรื่องที่มันเป็นประโยชน์บ้างก็ได้ไม่ใช่พูดแต่เรื่องเพ้อเจ้อหัดกระซิบในสิ่งที่เป็นประโยชน์บ้างเถอะ กูเห็นกระซิบแต่สิ่งเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อนไม่เห็นมีหาอะไรเป็นแก่นเป็นสารไม่เห็นมีหาอะไรเป็นอรรถเป็นธรรมแบบเนี้ยมึงจำไว้เรียกว่าเพ้อเจ้อ
เรียกว่าเป็นเรื่องที่หลายคนกำลังจับตามองครับสำหรับกรณีของหมอปลายพรายกระซิบที่ออกมาทำนายผ่านสื่อการประทะกันระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาโดยการทำนายเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2518 ที่ผ่านมานั้นหมอปลายก็ได้มีการพูดเอาไว้นะครับบอกว่าน่าจะมีชุดใหญ่ๆอีก 1-2 วันนี้พร้อมกับมีการเน้นย้ำครับว่าคำว่าใหญ่คือมาแบบไฟกระพริบเลยนอกจากนี้ก็มีการเตือนชาวบ้านครับบอกว่าชาวบ้านแถวนั้นอย่าเพิ่งห่วงบ้านห่วงชีวิตตัวเองก่อนคิดว่าเสียเลือดเสียเนื้อโหดกว่าก่อนหน้านี้นี่ดูข่าวแล้วก็กลัวกลัวทุกวันจากสิ่งที่เห็นนะคะนอกจากนี้ครับยังมีการบอกว่าก้อนใหญ่ๆแข็งๆตัวกิมมิกยังไม่เริ่มยังไม่ออกแล้วคิดว่าต้องใช้ถ้าไม่ใช้ปีนี้แล้วจะไปใช้ปีไหนหมายถึงฝั่งเรานะจะบอกว่าอย่าใช้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้เป็นการศึกษาให้ลูกหลานได้เรียนรู้ดีกว่าเอามาใช้เหตุการณ์จะสงบค่ะแต่ก่อนที่จะสงบเขาจะหาวิธีทำให้มันสงบนอกจากนี้หมอปลายเองก็ยังบอกว่ามันก็น่าจะไปกระทบการทูตของประเทศอื่นๆอีกนะครับน่าจะ1 เดือนถึงจะจบแน่นอนครับว่าการออกมาทำนายในลักษณะแบบนี้สร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับชาวบ้านที่อยู่บริเวณพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับพร้อมกับพื้นที่บริเวณชายแดนจึงทำให้หลายคนที่ได้ฟังบทสัมภาษณ์นี้ของหมอปลายแล้วนะครับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบางเรื่องไม่ต้องพูดก็ได้ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงอย่างที่บอกไปครับว่าการทำนายนี้ของหมอปลายนั้นพูดไว้เมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมาจนกระทั่งผ่านมาเกิน 2 วันที่พูดไว้แล้วนะครับไม่เกิดเหตุการณ์ตามที่หมอปลายได้ทำนายเอาไว้นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมก็ยังมีหลายคนที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมก็ได้มีการออกพูดเรื่องนี้เช่นเดียวกันครับโดยบอกว่ากูเห็นการพยากรณ์แบบนี้มาหลายครั้งแล้วแต่กูก็เห็นอีพวกติ่งปัญญาอ่อนนี่แหละแม่นจนขนลุกแม่นมากเขาแม่นจริงพยากรณ์อะไรก็เกิดขึ้นจริงก็พูดกว้างสักขนาดนั้นไม่เกิดขึ้นได้ยังไง แบบนี้กูก็พูดได้เช่นเดี๋ยวน้ำท่วมและท่วมเสร็จเดี๋ยวน้ำก็ลดไม่ต้องกังวลหรอกนะครับแล้วก็บอกว่าช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงแต่เดี๋ยวสงครามหยุดเมื่อไหร่ก็จะดีขึ้นกูก็พยากรณ์ได้แบบนี้ใครก็พยากรณ์ได้นอกจากนี้อาจารย์เบียร์เองก็ยังบอกต่อด้วยก็บอกว่าดีแต่ปลุกปั่นให้คนเกิดความวุ่นวายถ้าแน่จริงมึงระบุวันสิระบุเดือนเลยปีเลยก็เนี่ยระบุว่า2วันไม่เห็นมีอะไรวันที่3แล้วเนี่ยใครจะรับผิดชอบข้ามมาแล้วเนี่ยตามที่มึงบอกนะครับนี่เรียกว่าการเอาข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อย่างเต็มที่แล้วนะเพราะว่าไม่เป็นความจริงและเป็นเท็จเรียบร้อยแล้วนี่เรียกว่าเป็นเท็จเลยปลุกปั่นเลยแล้วก็มีการบอกต่อด้วยครับบอกว่าเพ้อเจ้อมากรู้เก่งขนาดนั้นทำไมถึงไม่รู้ว่าประเทศชาติจะเจริญเมื่อไหร่จะเจริญกี่โมงทำไมถึงไม่รู้ว่าทหารจะเสียชีวิตกี่คนทำไมมึงไม่รู้ว่าเขาจะอพยพกี่วันแน่จริงก็พยากรณ์ไปเลยสิว่ากี่วันกระซิบเก่งเหลือเกินเขาไม่กระซิบบอกมึงบ้างหรอว่ามารยาทนะจ๊ะลูกจ๋าอย่าปลุกปั่นคนอื่นเขานะจ๊ะลูกจ๋าเลิกมโนเพ้อพบนะอะไรแบบนี้เขาไม่กระซิบมึงบ้างหรอนะครับหยุดปากบ้างก็ได้ลูกกูไม่ได้กระซิบมึงแต่มึงก็บอกว่ากูกระซิบมึงจังเลยเขาไม่ได้กระซิบบอกมึงแบบนี้บ้างหรอนะครับนอกจากนี้ครับอาจารย์เบียร์ก็ยังบอกว่าบางทีมึงได้ยินเสียงหมาเสียงแมวแว่วมาในหูมึงก็คิดว่าเทพเทวากระซิบมึงเพ้อเจ้อไร้สาระแล้วอาจารย์เบียร์ก็บอกว่าให้กูกระซิบให้ไหมล่ะหยุดพูดบ้างก็ได้ไม่ต้องพูดบ้างไม่ต้องพยากรณ์บ้างก็ได้เวลานักข่าวเอาไมค์จ่อปากพูดแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์ก็ได้ไม่ใช่พูดแต่เรื่องเพ้อเจ้อหัดกระซิบในสิ่งที่มีประโยชน์บ้างเถอะกูเห็นกระซิบแต่ละสิ่งไร้ประโยชน์ไร้สาระปัญญาอ่อนไม่เห็นมีอะไรเป็นแก่นสารแบบนี้จำไว้นะเรียกว่าเพ้อเจ้อและอาจารย์เบียร์ก็บอกอีกด้วยครับบอกว่ากระซิบอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้ามึงไม่รู้จริงไปฟังเข้ามาไปฟังเขาว่าแล้วไอ้ที่เขาว่ามาเนี่ยใครก็ไม่รู้ผีสางนางไม้ที่ไหนก็ไม่รู้ไปฟังเข้ามาแล้วก็เอามาบอกเป็นตุเป็นตะว่าอีก2วันจะเกิดชุดใหญ่ไฟกระพริบอันนี้เรียกว่าเพ้อเจ้อสุดท้ายก็ปากไม่มีหูรูดเห็นพยากรณ์แบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
ปากไม่มีหูรูดกูเห็นพยากรณ์แบบนี้มาหลายครั้งแล้ว แต่กูก็เห็นมีพวกติ่งปัญญาอ่อนนี่แหละแม่นจนขนลุกแม่นมากเขาแม่นจริงนะพยากรณ์อะไรก็เกิดขึ้นจริง ก็พูดกว้างขนาดนั้นจะไม่เกิดขึ้นได้ยังไงกูถามแค่นี้กูก็พูดได้กูพูดไปได้ไหมล่ะเดี๋ยวน้ำท่วม และท่วมเสร็จเดี๋ยวน้ำก็ลด ไม่ต้องกังวลหรอก ช่วงนี้จะเข้ายากหมากแพงแต่เดี๋ยวสงครามหยุดเมื่อไหร่ก็จะดีขึ้นกูก็พยากรณ์ได้แบบนี้ใครก็พยากรณ์ได้เท่านั้นแหละ ไอ้สันดาน ทำยังกับพยากรณ์ไม่ได้มีแต่ปลุกปั่นให้คนเนี่ยเกิดความวุ่นวาย ถ้าแน่จริงมึงระบุวันสิ ระบุวันเดือนปีคืนเลยเนี่ยมึงระบุว่า2 วันกูไม่เห็นมีหาในวันที่3อะเนี่ย ใครจะรับผิดชอบอ่ะข้ามมาแล้วเนี่ยตามที่มึงบอกเนี่ยนี่เรียกว่าการเข้าเอาข้อมูลนั้นเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อย่างเต็มที่แล้วนะเพราะว่าไม่เป็นจริงแล้วเป็นเท็จเรียบร้อยแล้ว นี่เรียกว่าเป็นเท็จเลยปลุกปั่นเลย เพ้อเจ้อมาก มึงรู้เก่งขนาดนั้นทำไมไม่รู้วะ ว่าประเทศชาติบ้านเมืองจะเจริญกี่โมง ทำไมไม่รู้ว่าทหารจะเสียชีวิตกี่คนทำไมไม่รู้ว่าเขาจะอพยพกี่วันมึงพยากรณ์ไปเลยสิว่ากี่วัน กระซิบเก่งเหลือเกิน เขาไม่กระซิบบอกมึงบ้างเหรอว่า มารยาทนะจ๊ะลูกจ๋า อย่าปลุกปั่นคนอื่นเขานะจ๊ะลูกจ๋า เลิกมโนเพ้อพบนะจ๊ะลูกจ๋าเนี่ยเขาไม่กระซิบกับมึงบ้างเหรอ หยุดปากบ้างก็ได้ลูกกูไม่ได้กระซิบมึงแต่มึงก็บอกว่ากูกระซิบจังเลยเนี่ย เขาไม่กระซิบบอกมึงอย่างนี้บ้างเหรอ ลูกเอ้ยอย่าอ้างพ่อว่ากระซิบเลยพ่อยังไม่ทันพูดอะไรเลยหูแว่ว บางทีมึงได้ยินเสียงหมาเสียงแมวแว่วมาใส่หูมึงมึงก็คิดว่าเทพเทวากระซิบมึง เพ้อเจ้อ ไร้สาระ ให้กูกระซิบให้ไหมล่ะ หยุดพูดบ้างก็ได้ ไม่ต้องพูดบ้างก็ได้ไม่ต้องพยากรณ์ก็ได้ เวลานักข่าวมาจ่อปากพูดเรื่องที่มันเป็นประโยชน์บ้างก็ได้ไม่ใช่พูดแต่เรื่องเพ้อเจ้อ หัดกระซิบในสิ่งที่เป็นประโยชน์บ้างเถอะ กูเห็นกระซิบแต่สิ่งเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อน ไม่เห็นมีหาอะไรเป็นแก่นเป็นสารไม่เห็นมีหาอะไรเป็นอรรถเป็นธรรมแบบเนี้ยมึงจำไว้เรียกว่าเพ้อเจ้อ กระซิบอะไรก็แล้วแต่จะรู้อะไรมาก็แล้วแต่ถ้ามึงไม่ได้รู้จริง มึงไปฟังเขามาไปพูดไปฟังเขาว่าและไอ้เขาว่าเนี่ยใครก็ไม่รู้ ผีสางนางไม้ที่ไหนก็ไม่รู้ ไปฟังมาแล้วมึงก็มาบอกเป็นตุเป็นตาอีกวันสองวันจะเกิดอะไรชุดใหญ่ไฟกระพริบสงครามจะมา เนี่ยมันเรียกว่าเพ้อเจ้อภูเขาไฟไม่ระเบิดก็แถว่าสงครามนี่ไงตอแหลไปเรื่อยแหละ คนเรามันจะเพ้อเจ้อนะมึงมันเพ้อเจ้อได้หมดทุกอย่าง คนเรามันจะแถถ่ายมันแถถ่ายไปได้หมดทุกอย่างกูเห็นบอกว่า2 วัน2 วันสงครามจะเกิดนี่วันที่3แล้วกูยังไม่เห็นมีเลยที่มันบอกว่าฉ่ำฉ่ำไอ้ที่มันพูดนะ สันดานเสีย แล้วกูถามเวลาพทายแม่นๆนะกูไม่เห็นมีออกมารับผิดชอบหาอะไรเลย กูเห็นเงียบกริบ ปากนี่อมหาอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ท่านโยมไม่มีตัวตนจะอ้างนู่นอ้างนี่ได้ยังไงมันก็อ้างไปเรื่อยเลย ท่านไหนก็ไม่มีตัวตนเท่านั้นมึงก็อ้างสารพัดอ้างมึงก็สารอ้างอ้างสารพัดท่านเท่านั้นนะ แล้วจะรู้ได้ไงว่าไอ้ท่านเหล่านั้นมันพูดจริงมึงจะรู้ได้ไงว่าไอ้คนเหล่านั้นมันไม่ได้พูด โกหกตอแหลชาวบ้านจะรู้ได้ไงว่าไอ้คนเหล่านั้น มันพูดถึงชื่อเทพเหล่านั้นแล้วมันจะเป็นจริงตัวมันเองก็โดนหลอกเหมือนกันนั่นแหละหาอะไร แผ่นดินไหวไหนอ่ะกูไม่เห็นไหวเลยในประเทศไทยอ่ะนะให้ระวังสึนามิอ่ะไหนอ่ะ กูไม่เห็นมีหาอะไรสักอย่างหนึ่ง มีแต่เรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระ ไม่มีแก่นไม่มีสารไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่มีที่มาที่ไป ไร้ประโยชน์ไร้สาระ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมเรื่องนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรกับทนายเกิดผลครับก็ได้เดินทางไปแจ้งความกับหมอปลายที่สถานีตำรวจภูธรเมืองปากเกร็ดครับโดยทนายรณรงค์บอกว่ามาแจ้งความข้อหาสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้แก่พี่น้องประชาชนผมทนมานานแล้วตามมาตั้งแต่ตึกสตง.ถล่มก็ยังพยากรณ์ว่าจะมีแผ่นดินไหวคนไทยก็ตื่นตระหนกเหตุทิ้งบ้านขายบ้านขายช่องย้ายไปในจังหวัดที่มันไม่มีแผ่นดินไหว แต่ตอนนั้นมันไม่ได้มีสถานการณ์ปะทะกันชายแดนไทยกัมพูชา มันไม่มีการอพยพจากถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อที่จะไปศูนย์อพยพ มันไม่ได้มีสถานการณ์ตึงเครียด ที่ทำให้ชาวบ้านชาวช่องเขานอนไม่หลับ ผมก็เลยปล่อยผ่านจนกระทั่งจากเขาปะทะกันเฮ้ยออกมาพยากรณ์อีกแล้วเหรอ ผมเป็นคนบุรีรัมย์คนที่บ้านนอกเชื่อ แล้วจะให้ผมทำยังไง ผมก็ต้องออกมาเตือนด้วยวิธีนี้ เพราะบางคนส่วนมากเขาเชื่อคำพยากรณ์เขาก็ย้ายเลย การค้าขายชายแดนหรืออะไรที่ควรที่จะเปิดได้ตามปกติ ก็หยุดระงับทันที นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากคำพยากรณ์ คุณบอกว่าคนไม่แตกตื่น ไม่ได้ คุณเห็นไหมว่าหมอปลายพูดวันหนึ่งตอนเย็นโฆษกกลาโหมกัมพูชาซึ่งผมไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันไหม เขาเอามาอ้างอิงว่าไทยจะโจมตีก่อนทำให้ชายแดนกัมพูชานั้นอพยพออกคืนนั้นเลย ซึ่งผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมนะ แต่สถานการณ์มันไล่เลียงลงมาได้ แล้วถามว่าคนไทยตื่นไหมก็ตื่น ไม่มีใครอยากจะอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงภัย การพยากรณ์ออกมาและมีคนเชื่อ ถ้าไม่มีคนเชื่อไม่เดือดร้อน แต่นี่มันมีคนเชื่อ ถามว่าเชื่อแบบมีเหตุผลไหมไม่ทราบ แต่วันนี้วิจารณญาณของเราต้องมี เราต้องฟังข่าวจากกองทัพ จากหน่วยงานราชการไม่ใช่ไปฟังข่าวจากหมอดู แล้วก็ตื่นตระหนกไปทั้งประเทศ เราเลยต้องออกมาแจ้งความดำเนินคดี ไม่ได้มีเหตุโกรธเคืองหมอปลายมาก่อน ไม่มีอะไรเลย เพราะถ้ามีเหตุโกรธเคืองคงไม่ใช่แค่ข้อหานี้ อันนี้แค่มาแจ้งระหุโทษ เรื่องของการสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับพี่น้องประชาชน ค่าปรับเผลอๆจะถูกกว่าค่านอนโรงพยาบาลอีกหมอปลาย ด้านนักข่าวก็ได้มีการถามกลับไปที่ทนายรณรงค์ครับบอกว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเหตุเกิดขึ้นตามคำทำนายของหมอปลายเนี่ยแล้วหมอปลายเขามีการแจ้งความกลับมาที่เรา เราจะมีวิธีรับมือยังไงบ้าง ด้านทนายรณรงค์เองก็ได้มีการตอบกลับไปบอกว่าตอนนี้เนี่ย2 วันไม่เห็นยิงเลย เอาตัวเองให้รอดก่อน ส่วนถ้าจะแจ้งมาแจ้งพื้นที่ปากเกร็ดพร้อมสู้คดีครับมาเลย มาพิสูจน์กันเลย ผมจะได้เรียกพญายมถามว่าไปบอกหมอปลายว่ายังไงทำไมหมอปลายถึงได้มาบอกคนไทยว่าอย่างนี้ ผมจะให้ออกหมายเรียกพญายมมาถามนะครับแล้วก็บอกต่อด้วยครับบอกว่าถ้าไม่มีใครจัดการสักทีมันก็จะมีหมอดูคนที่2ปรากฏขึ้น แล้วคุณรับได้หรอพี่น้องประชาชนที่เขากลัวอยู่แล้ว เหมือนคุณไปซ้ำเติมสถานการณ์ ปกติแล้วคุณจะพยากรณ์ว่านายกจะเปลี่ยนดวงจะเปลี่ยน ผมก็ไม่เคยไปยุ่งอะไรนะคุณนะ แต่พอมันมีเหตุแบบนี้เราก็ไปชายแดนมาแบบนี้ประชาชนหอบเสื่อมานอนแล้วมานั่งฟังคำพยากรณ์ซึ่งปกติเนี่ยก็แพนิคอยู่แล้วเจอคำพยากรณ์เข้าไปมันก็ยิ่งแพนิคเข้าไปใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้อะไรหรอกนะครับแล้วก็บอกว่าถ้ามียานวิเศษมีคุณวิเศษตอนนี้ผมมีปัญหามากผมอยากรู้ว่าทุ่นระเบิดของกัมพูชาฝังไว้ตรงไหนช่วยมากระซิบบอกถามพญายมให้ผมหน่อยแล้วพาทหารไปเก็บกู้ให้หน่อยนั่นแหละครับทำนายได้จริงผมนี่แหละจะกราบเลยก็เรียกว่าเป็นประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นกับหมอปลายนั่นเองครับหลังจากที่ออกมาทำนายเอาไว้ล่าสุดเมื่อวันที่2สิงหาคม 2518 ที่ผ่านมาหลังจากนี้ก็คงต้องรอดูแล้วก็จับตาฝั่งของหมอปลายครับว่าจะออกมาพูดอะไรหรือไม่เพราะว่าตอนนี้เห็นว่าป่วยนอนอยู่ที่โรงพยาบาล